สวัสดีครับ เอ่อพบกับผมเฮียโอ Channel อีกเช่นเคยครับวันนี้ผมสิพาพี่น้องมาดูบ้านทรงจั่วครับเป็นอ่าลักษณะของบ้านที่เป็น คล้ายๆรีสอร์ทครับราคาอยู่ประมาณแสนแปดครับแสนแปดก็ยังบ่ทันรวมค่าส่งก็โอเคครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปเป็น เอ่อแบบบ้านแบบสวน หรือว่าเอาไปไว้ในสวนในไร่ในนาบ้านหลังเล็กๆครับอยู่กับเอ่อครอบครัวอยู่กับ เอ่อแฟนจั่งซี้ครับว่าครอบครัวเราอาจสิได้ต่อซ้ายต่อขวาให้มันใหญ่กว้างกว่าเดิมก็ ก็แล้วแต่ครับตัวนี้ครับผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเด้อครับพี่น้องเด้อ เอ่อเดี๋ยวผมให้ ช่างเพิ่นเป็นคนอธิบายให้ฟังเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อครับ อ่า
ผมสร้างศาสตร์เนาะครับวันนี้เอ่อทีมงานของเอ่อเพิ่นมาเยี่ยมยามเพิ่นเลยว่า
นี่ ช่างศาสตร์เท่าคือเก่าครับ ครับ
มันอยากถามว่าราคาเท่าไหร่ล่ะเฮ็ดจังไดล่ะพ่อท่าน
ครับ
เอ่อ
ราคาเท่าไหร่พ่อหลังนี้ครับ
แสนแปดคือกันครับหลัง
แสนแปดคือกันแม่นบ่ครับ
ที่ออกวันที่สิบแปดครับของเอ่อโบซี่ครับ
อ๋อ อ๋อนี่ครับ
บ้านนี่คล้ายๆสไตล์ยุโรปนะครับเป็นรีสอร์ทเอ่อจั่วยกสูงเนาะ
อืม เป็นจั่วยกสูงเนาะครับเนาะ
ครับ แต่สำหรับหน้าหนาวนี่ยังคักเลย
เออ
มันบังลมได้ครับ
มันบังลมได้เนาะพ่อเนาะ
ท่านี้ก็เฮ็ดใหม่เดิมๆนะครับ จะเป็นโครงเหล็ก
อ๋อตัวนี้ตัวนี้สิต่างจากหลังวังหันเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นโครงเหล็กเนาะพ่อเนาะ
เรื่องพวก โครงเหล็ก
อ๋อ
ลดภาวะน้ำหนักหลายเติบอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นไม้เก่า บาดเป็นบ้านหลังนั้นนะครับ
ครับ ครับ
มันมีแต่กีฬาของท่านที่อยู่คือกัน
ครับ อ่าความกว้างความยาวหลายปานใดครับหลังนี้ครับ
แต่เป็นช่วงโมเดิร์น ซ้ำกันครับกับกับที่เอ่อ
สามเมตรคูณห้าเมตรบ่ครับพ่อ
แมนครับ
อ๋อแต่ว่าหลังนี้สิสิต่างออกมาคือมีระเบียงให้
ครับผม
โอ้ครับ
มีระเบียงหน้าบ้าน
ครับตัวตัวนี้ก็เป็นไม้เก่าหมดคือกันแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อนี่ครับ
ข้างในเป็นโครงเหล็ก
ข้างในก็เป็นโครงเหล็ก
ครับ
ครับ อ่าในลักษณะห้อง ห้องนี่เป็นเข้าไปก็คือเป็นห้องนอนเลยบ่ครับพ่อ
เอ่อแม่นครับเพราะว่า ส่วนมากเขาจะเอาเป็นอยู่แถวแถวรีสอร์ทเป็นโรงแรมนะ บ่แม่นที่พักอาศัยคือเป็นบ้านที่เป็นอันนี้คล้ายๆเป็นกระหน่ำเป็นรีสอร์ทจังซี่นะครับ
อืม เป็นรีสอร์ทย่อมๆว่าซั่นซะครับ
ครับผม อาจเป็น
อืม
นอนพักเวลาเขาขับรถทางไกลอย่างเงี้ย
อ๋อครับนอนพัก
แต่ก็เอาไปไว้เถียงนาก็พักอยู่ได้แหละเนาะ
แม่นๆครับเพราะว่าผมผมก็มักคือกันผมขับรถผ่านไปผ่านมาผมแนมหลายเทื่อแล้วบ่มีโอกาสในมื้อนี้
ที่นี่ ถ้าถามว่าเอ๊ะก็หน่อยก็แคบแต่คือการเดินทางผ่านไปผ่านมานี่เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือเฟอร์นิเจอร์ข้างในนี่อาจจะเป็นเตียงที่พับได้นะครับ
อ๋อ
พับเขาผนัง
อ๋อมันก็สิเป็นอ่าแบบสามารถอ่าวางเข้าไปในช่องเล็กๆน้อยๆได้ว่าซั่นซะครับ
แม่น พับเป็นเก้าอี้นั่ง
อ๋อ
พอจะนอนก็ดึงออกมาเป็นที่นอนเลย
อ๋อ
ครับ
ครับมันมันมันสิใช้กับ กับที่นอนที่แบบว่าสามารถพับเป็นเป็นแคร่นั่งก็ได้เป็นเป็นอ่าเก้าอี้นั่งก็ได้แล้วก็อ่าสาสามารถสิเฮ็ดเป็นที่นอนก็ได้
แม่น
เหมาะสำหรับตัวนั้นเนาะครับเนาะ
เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด
อืม
แล้ว
แล้ว คือคือตรงนี้แหละครับอ่าตรงตรงช่องน้อยๆนี่ครับตัวนี้เป็น
เอ่อเดี๋ยวจะจุกุดเอ่อผนังเบาเขาอีกทีหนึ่งครับคือสิปิดเป็นห้องน้ำครับตรงนั้น
โอ้ตัวนี้สิเป็นห้องน้ำแม่นบ่ครับ
ครับ เป็นห้องน้ำข้างในก็จะมีฝักบัวมีเหมือนห้องน้ำทั่วไปนะครับ
อ๋อ อ๋อเหมือนห้องน้ำทั่วไปมีช่องอ่าพัดลมระบายอากาศ
ใช่ครับ
ข้างในแล้วช่องตรงนี้ล่ะครับนี่ครับ
เอ่อตรงนี้มันจะเป็น ที่เอ่อนั่งอ่านหนังสือครับ
ตัวนี้ที่นั่งอ่านหนังสือหรือว่าเฮ็ดธุระเล็กๆน้อยๆว่าซั่นซะครับ
ตัวเราจะครับผม กินกาแฟจิบกาแฟประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ แล้วความกว้างของพื้นที่เฉพาะตรงที่ว่าที่เป็นห้องนอนนี่หลายปานใดครับ
เออสองเมตรคูณ คูณสามเมตรครับ
สองเมตรคูณสามเมตรเนาะครับเนาะ อ๋อนี่ครับเหมาะแฮงครับเหมาะสำหรับที่สิว่าเอาไปไว้เถียงไร่เถียงนาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ถ้าถ้าไว้เถียงไร่เถียงนานี่หรูเลยเดะผมว่า
นี่นี่มันเป็นเอ่อสิ่งที่ ทุกคนปรารถนานะครับ
แม่นครับ
มันเป็นความมั่นคงของชีวิต
แม่นแม่นครับ
ที่ทำกินและที่อยู่อาศัย
อ
นี่แหละครับ
ืมครับ
อาจจะเป็นบ้านหลังแรกของเขาแบบเป็นบ้านที่เขาอ่าเป็นเป็นบ้านหลังแรกของเขาเนาะที่เขาน้ำพักน้ำแรงเนาะครับ
แม่นครับ
มันคือความมั่นคง
หลังนี้ราคา
แสนแปดที่กันครับ
แสนแปดครับพี่น้องเนี่ยหลังนี้ราคาแสนแปดครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ่งด้านกว้างๆครับ นี่ ครับผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวผมสิทิมเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ โทรหาเพิ่นเลยครับ นี่ครับมีระเบียงเล็กๆอ่าอยู่หน้าบ้านแล้วก็สามารถนั่งเล่นก็ได้ถ้าเอาไปไว้เถียงไร่เถียงนานี่เหมาะแฮงครับพี่น้อง นี่ครับ อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งอ้อม ส่วนหลังคา หลังคานี่เป็นเมทัลชีทครับ
ครับจะเป็น
เมทัลชีทพวกนี้สิเบาเนาะพ่อเนาะ
ครับเบาแต่ก็ ผ่านครับ
โอ้
แล้วก็ว่า
เวลาเราขนส่งก็สิ สิง่ายไปอีกอย่างหนึ่ง
แม่นครับ
ตัวนี้อ่าปัญหาในการขนส่งมีบ่ครับ
บ่มีครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้บ่สูงเกินไป
บ่สูงเกินไปเพราะว่ามันอยู่ในระดับของสี่เมตรพอดีนะครับ
อ๋อ อ๋อระดับของสี่เมตรพอดีแม่นบ่ครับ
เพราะว่า สะพานลอยบ้านเฮามันอยู่ประมาณ
ประมาณหกเมตรบ่ครับ
หกเมตรครับสิบสองเซน
อ๋อ นี่ครับ ตัวนี้ อาสาเอาไปตั้งเลยหรือว่าเราต้องไปต่อไอ้เฮ็ดอ่าใส่เสาขึ้นอีก
เอ่อ บ่บ่ต้องใส่เสาครับตัวนี้คือว่าเพิ่นเอาลักษณะนี่ซ้ำนี่เอาไปเทพื้นแป้งตะว่างแผ่นเพจนะครับเจาะปุ๊บยึด
อืม ครับ ตัวนี้มี พียูกันความร้อนบ่ครับ
เอ่อ มีอยู่ครับแล้วก็จะติดตั้งทีหลัง
อืม อ๋อตัวนี้สิติดตั้งทีหลังเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง
ติดติดแอร์นำเลย
ติดแอร์นำโอเคครับ นี่ครับด้านหลังก็สิประมาณนี้เด้อครับพี่น้องด้านหลังนี่ทึบเลยครับบ่มี อ่าบ่มีประตูออกมานะครับ นี่ ครับ ผู้ใดสนใจครับหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับบ่บ่แพงนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าเฮาอ่า จ้างสร้างเฮ็ดเองอาจสิเบิดหลายกว่านั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับ
บ่แพงหรอกสำหรับคนอยากมีเรือน
แม่นครับ
บ้านหลังน้อยๆก็บ้านเฮา
อ่าบ้านหลังน้อยๆแม่นครับ
ความมั่นคงของเฮา
นี่ครับ ครับพี่น้องก็ สรุปแล้วก็คืออ่าบ้านหลังนี้ก็ ราคาอยู่ประมาณแสนแปดเด้อครับแสนแปดก็ยังบ่ทันรวมค่าส่งก็โอเคครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปเป็น เอ่อแบบบ้านแบบสวน หรือว่าเอาไปไว้ในสวนในไร่ในนาบ้านหลังเล็กๆครับอยู่กับเอ่อครอบครัวอยู่กับ เอ่อแฟนจั่งซี้ครับว่าครอบครัวเราอาจสิได้ต่อซ้ายต่อขวาให้มันใหญ่กว้างกว่าเดิมก็ ก็แล้วแต่ครับตัวนี้ครับผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้องบ๊ายบาย